รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเวลาจากนี้ไป สสส.จะพาพ่อแม่ไปร่วมเรียนรู้ว่า สิ่งเล็กๆที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำร่วมกับลูกนั้นมีความหมายต่อพัฒนาการและการเติบโตของลูกมากแค่ไหน ทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้ของเด็ก ยิ่งมีประสบการณ์มาก ยิ่งเรียนรู้มาก และที่ไหนจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่กว้างใหญ่เท่ากับโลกนอกบ้าน พบกับครอบครัวคุณพ่ออดัม คุณแม่วียา และครอบครัวคุณพ่อคมสัน คุณแม่ปุ้ย ที่เชื่อว่าโลกนอกบ้านคือห้องเรียนชีวิตที่น่าตื่นเต้นของลูกๆความเดิมตอนที่แล้ว คุณพ่ออดัมและคุณแม่วียา พาลูกๆไปงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำเดือนของครอบครัว เด็กๆทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น ส่วนน้องอุ๋ยน้องเอ๋ยได้หยุดเรียน1วัน คุณแม่จึงพาไปทักทายผีเสื้อแสนสวย ที่อุทยานแมลงเฉลิมพระเกียรติกำแพงแสน
นี่บาทำให้ดู นี่หรือทำมือแบบนี้ และอันนี้ก็
ครอบครัวของคุณพ่ออาดัม คุณแม่วียามีลูก3คนและหลานอีก1คน ไมรา ซูเบส ฮัมซะ และมีนา หลานสาวที่มาอยู่ด้วยช่วงที่พ่อแม่ไปทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ เด็ก4คนทำให้บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบ
ไม่เป็นไร เป็นอะไรบอก
ถึงจะอึกทึกแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ใหญ่ แต่กระนั้นก็มีปัญหาที่กำลังอยากแก้ เรื่องมีอยู่ว่าซูเบสวัย3ขวบกำลังชอบไดโนเสาร์มาก แต่ฮัมซะวัย1ขวบกลับกลัวซะเหลือเกิน บ้านนี้จึงเกิดเรื่องกันอยู่บ่อยๆ คุณแม่อาจเจอทางแก้สำหรับปัญหาแล้วล่ะครับ คุณแม่พบว่ามีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงไดโนเสาร์อยู่ไม่ไกล อาจจะเป็นตัวช่วยให้ฮัมซะเลิกกลัว และทำให้คนอื่นๆที่ชอบไดโนเสาร์ได้สนุกกัน จึงตั้งใจจะพาลูกๆไปชมกันล่ะครับ คุณแม่รอบคอบมากนะครับ ก่อนพาเด็กเล็กไปไหน ควรหาข้อมูลว่าสถานที่เป็นเช่นไร แล้วก็จะได้เตรียมตัวถูกยังไงล่ะครับ มาดูกันว่าฮัมซะจะเลิกกลัวได้หรือไม่ และเด็กๆคนอื่นจะรู้สึกชอบไดโนเสาร์ตัวใหญ่ในพิพิธภัณฑ์เท่ากับไดโนเสาร์ของเล่นที่บ้านหรือเปล่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยา เฉลิมพระเกียรติ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ของกรมทรัพยากรธรณี เป็นสถานที่อนุรักษ์ แหล่งข้อมูล อ้างอิง และตัวอย่างที่สำคัญทางธรณีวิทยา
ไมล่าจุงน้องเบสด้วยเอาไปลูกไป
พาเด็กหลายคนมาเที่ยวนอกบ้าน
อ้าวจูงมือเลย
ต้องมีการทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ จะได้เที่ยวอย่างราบรื่น
จับมือกับนี่ไม้ด้วยลูกเดี๋ยวหลงนะ ในการมาจะพยายามจะบอกกับเขาว่าช่วยกันดูแลน้องๆโดยให้ไมล่าเป็นพี่เนี่ยคอยจูงมือน้องแล้วก็พยายามจับมือกับพ่อกับแม่สอนกันในเรื่องของการแบ่งปันในเรื่องของการดูแลในขณะเดินทางด้วยกันเอานี่ไม้จูงน้องเองเหรอลูกเก่งมากเลย ไปขึ้นข้างบนลูก
ไมร่าแม้จะเพิ่ง5 ขวบ แต่ได้รับหน้าที่ดูแลน้องๆด้วย
อัสสลามุอะลัยกุม
ฮัมซะก็ทักทายกับเขาด้วยเหมือนกัน อาจเริ่มชอบไดโนเสาร์เหมือนพี่ๆแล้วละมั้ง
นี่ไม้บังเบส มานี่ลูกเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนไปดูไดโนเสาร์กันแล้วไปดูไหมใครอยากดูยกมือขึ้นโอเค ไปเราจะไปตามหาไดโนเสาร์ดูดิรอยเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่า ใช่ไปเลย โอ้ตัวไหนร้องลูก ใช่หรือเปล่า
เอามาทางนี้
นี่มาชอบป่ะ
มาเห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากขนาดนี้
ชื่ออะไร
ตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยล่ะครับ
อ้าวตัวนี้แล้วลูกสุเบส ร้องเงี้ยเงี้ยเลย เอาไปดูน้องเบสน้องเบสไปดูคอยาวเลย อ้าวตัวไหนต่อลูกดูดิ เร็วเร็วเร็วสุเบสอุ้ยวิ่งไปดูเร็ว
พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีของเด็กๆ ทำให้ได้ประสบการณ์ ได้เห็น ช่วยเปิดโลกการเรียนรู้ที่เชื่อมต่อทั้งจินตนาการและความจริง ช่วยสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้และการคิดอย่างเป็นระบบ
ดูที่นกซักกลัวอะไรไปชวนน้องบอกไม่ต้องกลัว บอกนกซักบอก
แล้วน้องฮัมซะที่กลัวหุ่นไดโนเสาร์ล่ะครับ มาเจอของจริงแล้วจะเป็นอย่างไร
ทำไมไม่ร้องแล้วนะ ลองทำตาอยากดูป่ะ ไม่อยากดูเหรอ นี่เสียงอยู่ตรงนี้ลูกสุเบสมาทางนี้
อ๋อน้องไมร่าน้องสุเบสครับเขามีป้ายห้ามจับนะครับ
ห้ามจับ ห้ามหรือจับไม่ได้ ใช่ หออามอหาไม่โทรห้าม
ไม่มีทีเล็กอะ
ใช่เขาให้เราเดินผ่านแล้วเซ็นเซอร์มันจะร้อง
การพาเด็กชมพิพิธภัณฑ์ยังช่วยให้เด็กเรียนรู้การจัดการกับตัวเองในที่สาธารณะ คุณพ่อคุณแม่อาจช่วยสอนด้วยการตั้งคำถาม หรือชวนกันทำความตกลงว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลอะไรบ้าง เช่น เพราะอะไรจึงมีป้ายห้ามจับ แล้วไปจับอาจทำให้สิ่งที่จัดแสดงเสียหายอย่างไร หรืออาจเป็นอันตรายยังไง
ไปทางนี้เลย ไปตามเลย <laughs> ไม่รู้สิเราไปแล้วมันจะร้องหรือเปล่า
ได้มาเห็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่กว่าของเล่นที่บ้านสร้างความเพลิดเพลินให้เด็กทุกคนเลยล่ะครับ
ใช่ไหนต่ำอยู่ไหน เต่ามีกี่ตัว
ฮัมซะก็ลืมกลัวไปเลย เดินชมกันชั่วโมงกว่าๆเด็กๆไม่งอแงแถมยังรักษาข้อตกลงกันได้อย่างดีเลยล่ะครับ อีกสักครู่ไปดูน้องอุ๋ยกับน้องเอ๋ยเล่นกันตามประสาพี่น้อง <laughs> เล่นกันตามประสาพี่น้องจริงๆครับ ตามน้องไมร่ากับครอบครัวไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันแล้วคราวนี้มาดูครอบครัวของพี่อุ๋ยและน้องเอ๋ยกันบ้างนะครับเช้าวันหยุดแบบนี้สองพี่น้องเขาทำอะไรกันอยู่
น้องเอ๋ยเดี๋ยวพี่ต่อเอง น้องเอ๋ยมาต่อตรงนี้
ก็คือจะมีปล่อยให้เล่นกันแล้วก็นั่งดู คือเราจะดูด้วยว่าเขาดิวกันยังไงสองคนอะฮะ
น้องเอ๋ยต้องต่อรางก่อนในรถไฟ ปุนปุนจะแฉกจะกระแฉก
อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับน้องเอ๋ย
ทำไมล่ะคะร้องทำไมอะลูกฮะ
พี่อุ๋ยมาแย่งงานสิพี่อุ๋ยกำลังจะทำสวนรถไฟอยู่นะ
แม้จะคอยดูอยู่ห่างๆและปล่อยให้ลูกๆเล่นกันเองแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งร้องไห้ขึ้นมาคุณแม่ก็จะเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์
ให้น้องทำด้วยนะเหมือนน้องไม่มีอะไรเล่นนะลูก ได้ไหม
เด็กก็เอาอันนี้เล่นมัน
อุ๋ยเป็นเด็กซนแต่คุณแม่สามารถดุได้แต่เอ๋ยจะเป็นเด็กที่ว่าไม่ได้อุ๋ยยังรับไม่แข็งได้อะแต่เอ๋ยไม่ได้เลยไม่เอาเลยค่ะ
น้องไม่มีอะไรเล่นเข้าบ้าน
น้องเอ๋ยยังทำใจไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นของที่อยากเล่นเลยต้องขอเวลาทำใจสักนิดนึง
สำหรับเด็กเล็กในวัย 2 ขวบ คุณแม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจ ชวนพูดคุยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น หรือชวนเล่นของเล่นชนิดอื่นแทนการเล่นของเล่นเดิมที่มีปัญหา
โอเคไปสวนรถไฟใช่ไหม
หลังจากความขุ่นมัวของสองพี่น้องเริ่มคลี่คลายพี่อุ๋ยยังสนุกกับการเล่นรถไฟส่วนน้องเอ๋ยก็สนุกกับการเล่นรถเข็นเด็กโดยมีคุณแม่คอยเป็นเพื่อนเล่นด้วยอีกคน อ้าวน้องเอ๋ยมาเข็นรถให้น้องตุ๊กตาแถวนี้เลยเหรอครับ
น้องเอ๋ยอ้าว งั้นเราต่อใหม่ไหม
แต่ว่าต้องต่อไปด้วยว่าตรงนี้ที่รถไฟ
อ๋อต้องต่อป้ายต่อว่ามันอันตรายใช่ไหมไม่ให้เอาน้องมาเข็น
เล่นเข็นรถน้องตุ๊กตาไปได้สักพักน้องเอ๋ยก็เริ่มเปลี่ยนความสนใจมาที่หนังสือนิทานและคนที่น้องเอ๋ยต้องการขอความช่วยเหลือก็คือคุณแม่ละครับ
เดี๋ยวแม่ไปอ่านให้ฟังนะไปพี่อุ๋ยครับ น้องอยากฟังนิทานพี่อุ๋ยอยากฟังด้วยไหมครับหรืออยากเล่นรถไฟ
อยากเล่นรถไฟ
อยากเล่นรถไฟงั้นแม่เล่านิทานให้น้องเอ๋ยฟังนะ
การเปิดโอกาสให้เด็กวัย 3-4 ขวบได้ฝึกตัดสินใจในเรื่องง่ายๆ จะช่วยเสริมความเฉลียวฉลาดได้ทั้ง IQ และ EQ ไปเต็มๆค่ะ
อ่านหนังสือเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเอาไปเก็บได้ไหมอ่ะ
น้องเอ๋ยในวัย2 ขวบครึ่งก็รู้จักเก็บของได้ด้วยตัวเองแล้วส่วนพี่อุ๋ยในวัย4 ขวบยิ่งไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นแล้วไม่เก็บเพราะพี่อุ๋ยจะเก็บของเล่นทุกครั้งหลังจากที่เล่นเสร็จ ธรรมชาติของเด็กวัย 2-4 ขวบจะกระตือรือร้นช่วยทำงานบ้านช่วงเวลานี้คุณแม่สามารถช่วยสร้างวินัยให้เด็กโดยเริ่มจากการให้ลูกรู้จักเก็บของเล่นด้วยตัวเอง
พี่อุ๋ยจะต่ออะไรคะ
จะต่อ เมืองหน้า
คุณแม่รู้ว่าในวัยนี้เพื่อนเล่นหรือของเล่นที่ดีที่สุดของเด็กก็คือพ่อกับแม่แต่เวลาเล่นจะปล่อยให้ลูกเป็นคนนำและพ่อแม่เป็นเพียงผู้ตามหรือไม่ก็เป็นเพียงคนคอยกระตุ้นแต่จะไม่ชี้นำการเล่นด้วยตัวเองเพราะจะกลายเป็นการปิดกั้นจินตนาการของลูก
พีระมิดน้องเอ๋ยจะต่ออะไรคะ
จะต่อเครื่องบิน
น้องเอ๋ยจะต่อเครื่องบินอ้าว
พี่อุ๋ยต่อลำเล็กดีกว่าเพราะพี่อุ๋ยชอบลำเล็ก
อ้าว
แต่ชอบลำใหญ่
งั้นเอ๋ยต่อลำใหญ่พี่อุ๋ยต่อลำเล็ก
การเล่นช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทั้งทางร่างกายและจิตใจ การปล่อยให้ลูกได้เล่นตามจินตนาการจะช่วยบอกความในใจได้ว่าตอนนี้เด็กกำลังรู้สึกอะไร
แต่
การเล่นต่อบล็อกเหมาะกับเด็กตั้งแต่อายุ1 ขวบครึ่งขึ้นไป โดยการเล่นบล็อกไม้ของเด็กที่ต่างวัยกันก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งพี่อุ๋ยและน้องเอ๋ยก็ได้รับประโยชน์จากการเล่นครั้งนี้ ตั้งแต่การฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกสายตา จนไปถึงการฝึกสมาธิ
โยนเก็บเลยนะ
น้องเอ๋ยสนุกกับการเก็บบล็อกไม้ใส่ถุง ในขณะที่พี่อุ๋ยสนุกกับการต่อบล็อกให้เป็นรูปร่าง เล่นกันคนละแบบ อุบัติเหตุแบบไม่เจตนาจึงเกิดขึ้น
ไม่มีตอนชื่อพี่อุ๋ยต่อ เอ้ย เอ้ยเขียนเอ้ยเขียนให้ น้องเอ๋ยตึกพี่อุ๋ยพังแล้ว
ขอโทษค่ะก่อนของพี่อุ๋ยพัง เวลาเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเคลียร์พี่มากกว่าคือพี่จะเคลียร์ง่ายก็จะบอกว่าแบบน้องไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบให้เอ๋ยขอโทษพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เขา ก็ยอมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะนิสัยของเอ๋ยหรือเปล่าว่าบางทีเขาเป็นคนผิดนะแต่แม่ ขอความร่วมมือพี่ชายเหมือนอีกคนนึงผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ได้ว่าอีกคนนึงผิดนะก็คือว่าเอ๋ยผิดนั่นแหละ ขอโทษพี่อุ๋ยนะขอโทษค่ะ บอกอุ๋ยไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยว
ก่อนดี
เห็นไหมพังอีก
ๆน้องจะขอโทษลูกถึงให้ต่อได้ไหมอย่าแต่ว่าน้องเนาะอย่าตวาดน้อง
เมื่อพี่น้องทะเลาะกัน แม้คุณพ่อคุณแม่อาจขุ่นเคืองรำคาญใจ แต่แท้ที่จริงแล้ว นี่คือโอกาสทองของการช่วยให้เด็กเรียนรู้การควบคุมความคับข้องใจ ฝึกการให้อภัย
พี่น้องเล่นด้วยกันก็ย่อมต้องมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา แต่สุดท้ายพี่อุ๋ยกับน้องเอ๋ยก็เข้าใจกัน
หอมไหมล่ะ
อีกสักครู่ไมร่าและน้องๆจะกลายเป็นนักสำรวจไปดูกันว่าพวกเขาจะหาอะไรกัน
เจอแล้วตรงไหนมันเป็นแขนหรือเป็นขา โอเคโอ้โหหิ้วแบบนี้เลยเหรอ แล้วหนูไม่เดินเหรอลูก อย่าเพิ่งวิ่งลูกนี่มาหยุดก่อนจับมือน้องสุเบสไว้ด้วย เอามัดรวมเลยเหรอเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทีละอันลูก
อ้าวเด็กๆไปเอาลูกโป่งมาจากไหนล่ะครับ
ใช่ นี่เอามาป้าให้ลูกโป่งขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณค่าด้วยลูก
อ๋อได้มาจากคุณป้าแม่บ้านนี่เอง
ขอบคุณครับด้วย นั่งรอนั่งกับพื้นก่อนแล้วบอกอาบาใครจะเอาสีไหนบ้าง นั่งก่อนลูกสุเบสนั่งยัง
เอาสีส้ม
โอเคนั่งแล้วนะ
เอาสีฟ้า
เอาเวทนี้นะ3 ใบเท่ากัน
ว่ามาป้าเป่าให้หน่อยเป่า
เปล่าเหรอมันใหญ่แล้วลูกเดี๋ยวมันแตก
นี้ก็มาให้เร็ว
เห็นไหมบาบอกแล้วไม่ต้องร้องลูกทำเองไม่ต้องร้องเก็บไปทิ้งขยะให้เรียบร้อยเก็บด้วยลูก
หนูจะเอาสีฟ้า
แล้วก็ถือไปทิ้งขยะก่อนโอเคนะ
โห สุดยอดเลยครับคุณพ่อ
อย่างนั้นใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋ากางเกงก่อนแล้วเดี๋ยวไปทิ้งที่บ้าน ไม่ได้ลูกของหนูแตกแล้วหนูต้องรับผิดชอบนะลูก
การเล่นเป่าลูกโป่งแม้จะทำให้เด็กสนุกตื่นเต้นจากการเรียนรู้ยืดหยุ่นเปลี่ยนรูปร่าง แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะ เพราะหากเด็กเล็กติดใจนำไปเล่นเองตามลำพัง
นี่เดี๋ยวบาเป่าให้นี่ อันก่อนแล้วบาเป่าให้อีกอัน
อาจเกิดอันตรายได้
ไหนไม้มาลูก
หากชิ้นส่วนลูกโป่งหลุดเข้าไปในปาก และปิดช่องทางหายใจ พ่อแม่จึงต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่า 8 ขวบ
มาจูงมือกันเร็วลูกจะได้ไม่หลงทางนะ
นี่
หลงทางเลยไม่เป็นไรให้ต้นข้าวจูงมีหน้าเอาหมุนแล้วลูก ไป
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติยังมีพื้นที่ด้านนอกให้เด็กๆได้เล่นบทบาทสมมุติขุดหาโครงกระดูกไดโนเสาร์โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยให้ความรู้และคำแนะนำด้วยแหมแบบนี้ถูกใจเด็กๆเขาล่ะครับ
เอาเร็วๆแข่งกันเร็วๆเร็วเร็ว
เจอแล้วนี่ไง
เจอแล้วตรงไหนมันเป็นแขนหรือเป็นขา
เป็นหัวโอ๊ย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 
ได้ป่ะ อันนี้เป็นไง
นายมดกัดค่ะ
ได้ไหม เอามือก็ได้เอามือก็ได้นิ่มๆนิ่มๆเอามือก็ได้นะครับก็ได้
ใช่แล้วเจอแล้วเอาเปิดเลย
แล้ว
เจอแล้ว
จะไปขา
ขาลูกดูดิ
ทำไมอ่ะมันยังตายแล้วอ่ะ
เออทำไมมันตาย
มันตายแล้วจัง
มันตายเร็วจังมันตายมานานมากแล้วด้วยนะตายประมาณ165 ล้านปี
โอ้โหนี่หัวอะไรหัวทีเล็กหรือเปล่า กินลูกอมไม่แปรงฟันฟันหักเลย
ตอนนี้ความสนใจของพี่ชายอย่างซูเบสและพี่สาวอย่างไมร่าก็เริ่มกลายเป็นความสนุกเล็กๆขึ้นมาได้บ้างสำหรับน้องชายอย่างฮัมซะ
พอมาเจอของจริงเจอตัวจริงรู้สึกว่าเขาจะตื่นเต้นขึ้นพอเจอตัวที่ขยับได้อะไรเงี้ยความกลัวของเขาก็ยังอยู่แต่เขาก็อยากจะเรียนรู้
วันนี้นักเดินทางตัวน้อยทั้ง 4 คนได้พบเห็นเรื่องราวแปลกใหม่โดยพ่อแม่มีบทบาทสำคัญในการให้โอกาสการเรียนรู้ที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของพวกเขา และนี่คือสิ่งเล็กๆที่สร้างลูก ปกติสองพี่น้องจะอยู่กับคุณแม่ทั้งวันเพราะคุณพ่อไปทำงานเมื่อคุณพ่อเลิกงานกลับมาถึงบ้านความสนุกนอกบ้านก็กำลังจะเกิดขึ้น
พี่อุ๋ยจะใส่ผ้าใบ
เกือบทุกเย็นครอบครัวของน้องอุ๋ยกับน้องเอ๋ยจะไปสวนสาธารณะที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
เมื่อกี้แม่บอกว่ายังไงมั่งครับ พี่อุ๋ยครับขี่จักรยานน่ะถ้าขี่ไปเนี่ยห้ามขี่ออกนอกทางนะครับ
และก็เกือบทุกครั้งอีกเช่นกันที่คุณแม่ต้องย้ำกับอุ๋ยว่าไม่ให้เล่นกับคนแปลกหน้า
แล้วพี่อุ๋ยไปขี่จักรยานถ้าใครชวนไปไหนไม่ไปนะลูกใครชวนไปไหนมาบอกแม่ก่อนนะครับ
นี่ไงสวนสาธารณะครับ
น้องเอ๋ยเอาอันไหนคะเอาสีชมพูนะ
ไอ้รถ
เอานี้นะ
เมื่อมาถึงสวนสาธารณะทั้งอุ๋ยและเอ๋ยก็สนุกกันเต็มที่ที่กว้างๆกับเด็กๆเป็นของคู่กันที่นำมาซึ่งความสุข
ไปตรงไหนต่อ
การได้วิ่งเล่นในที่กว้างๆทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แข็งแรงมากขึ้นจะช่วยให้การเจริญเติบโตของเด็กวัย 2-4 ปีเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
มาถึงสิ่งที่คุณแม่กังวลในทุกๆครั้งที่พาลูกออกมานอกบ้านคือการที่น้องอุ๋ยเข้ากับคนได้ง่ายทีมงานจึงเตรียมหน้าม้ามาชักชวนน้องอุ๋ยให้ไปเล่นฟุตบอลด้วยกันมาดูกันว่าน้องอุ๋ยจะทำอย่างไร
ไม่เลยค่ะ
อ้าวไหนว่าไม่เตะไงทำไมไปอยู่ในสนามซะแล้ว ด้วยความที่ชอบเล่นฟุตบอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอุ๋ยจึงไม่รีรอที่จะเข้าไปเล่นฟุตบอลกับคนที่ไม่รู้จักแล้วคุณแม่จะทำยังไงกันล่ะครับ
พี่อุ๋ยครับ หนูรู้จักพี่เขาเหรอลูก ไม่รู้จักเหรอแล้วไปเล่นกับเขาได้ไงอะแม่กับป๋านั่งอยู่ที่พยายามจะไปเล่นไกลๆเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยอะหายไปเลยอะจริงๆเป็นเรื่องที่กังวลอันดับหนึ่งของพี่อุ๋ยเกี่ยวกับเรื่องการไปกับคนแปลกหน้าคือเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ด้านลบ และเขาเป็นคนที่เข้าคนง่ายเขาก็เลยเหมือนกับว่าไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากคุณแม่เรียกไปบอกอุ๋ยก็มีทีท่าที่เปลี่ยนไปจากที่วิ่งออกมาเล่นด้วยก็เริ่มบ่ายเบี่ยงเมียงมองชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาเล่นด้วย
เวลาทำแสงก็จะออกไง
ครอบครัวเวลาเลี้ยงดูไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับว่า คนนู้นลักไปคนนี้พาไปอะไรเงี้ยคือเราจะไม่ค่อยพูดตรงนี้ คือเหมือนกับว่าเราคิดว่ามันอยู่ในสายตาเราตลอดแล้วเราก็จะไม่เคยหลอกลูกพูดง่ายๆคือจะไม่เคยหลอกลูกว่าเดี๋ยวเขาจับตัวไปนะเดี๋ยวเอาไปนู่นนะเอาไปนี่นะเราไม่เคยหลอก
การสอนลูกเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องคนแปลกหน้า ไม่ควรใช้วิธีหลอกให้ลูกกลัวแต่ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าถ้าจะไปไหนกับใครต้องให้พ่อแม่อนุญาตก่อน
วันนี้อุ๋ยกับเอ๋ยและไมร่ากับน้องๆได้ประสบการณ์มากมายการพาเด็กออกไปเรียนรู้โลกนอกบ้านไม่ยากไม่ต้องใช้เวลาหรือเงินทองมากมายขอเพียงมีความตั้งใจสิ่งเล็กๆจากคุณจะส่งผลยิ่งใหญ่สร้างเด็กให้มีพัฒนาการสมวัยและเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ